สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Thanayada นะคะ วันนี้มาไอ้ด้านนอกนะ อ่า หมอกขึ้นเยอะนะ แล้วก็แสงเยอะด้วย มานั่งทานด้านนอก ระเบียงนะคะ มีอะไรบ้าง มีบะกุ๊ดเต๋ อาหารเช้านะคะ บักบะกุ๊ดเต๋เนาะ นี่ นะคะ เห็นไหม แสงมันเข้านะ แล้วก็ติ่มซำ มีซาลาเปาเนาะ ไส้หมูแดงนะคะ แล้วก็มีไข่เค็มเนาะ แล้วก็มี อ่า อะไรนะ กุ้ยช่ายนะคะ ผักเนาะ แล้วก็นี่น้ำจิ้ม หลายอย่างหลายอย่างค่ะ ทุกคน ทุกคน มาทานกันเลยนะคะ นี่ ใส่เห็ดเข็มทองเยอะนะ อืม ไม่ได้เอาเดี๋ยวทิชชู่มา อืม ทานด้วยกันนะคะ ภาพเบลอๆไหมอ่ะ แสงหมอกมันเยอะด้านนอก อร่อยมาก ใช้มือนะ นะคะ เห็ดเข็มทอง อันนี้ติ่มซำนะ มีหลายอย่าง อาหารเช้าด้วยกันนะคะ อืม อร่อย เดี๋ยวนี้ก็พยายามไปนั่งหลายๆมุมนะคะ นั่งมุมไหนได้ก็นั่ง อาจจะบาง บางคลิปก็ภาพชัดหน่อย บางคลิปก็ภาพไม่ชัดนะคะ ใครทานอาหารเช้าแล้ว หรือใครไม่ทานมาทานด้วยกันนะ อืม ที่จังหวัดสงขลาหาดใหญ่อะ เขายังปิดจังหวัดอยู่นะ ยังไม่เปิดที่จังหวัดไหนเปิดบ้างอะ นี่กุ้ยช่ายทุกคน มาทานกุ้ยช่ายด้วยกัน น้ำจิ้ม บรรยากาศด้านนอก เดี๋ยวให้ดู เราก็ลงคลิปไป เออโทษค่ะ ลงคลิปไปก็แล้วแต่เนาะ สไตล์ สไตล์ตัวเองอะไรเนี่ย แล้วก็ความสะดวกด้วย ตอนนี้ลงคลิปก็ประมาณ แปดโมงครึ่งอะ เช้าเช้า แดดมันจะส่อง เดี๋ยวมีมีโอกาสเดี๋ยวตอนเย็นๆจะพามานั่งด้านหลังเนี่ย มันเป็นมุมตึก ก็ยังมีนกอยู่นะ นกนกมา อืม อืม ซาเปา ไส้หมูแดง อร่อยค่ะทุกคน ทานทีเดียวเลย มื้อยาวๆไปจนถึงพรุ่งนี้นะ เนี่ยมื้อเนี่ย แต่ก็ทั้งวันเราก็ทานอย่างอื่นด้วยไง เดี๋ยวมันจะปวดท้อง อืม ทุกคน เดี๋ยวทานต่อนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อน ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์นะคะ จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะ อาจจะตอบช้าหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ช่อง Thanayada มิชิเจก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บาย ด้านนอกนะ มานั่งทานนะทุกคนนะ เห็นไหม มุมด้านนอกตึกนะคะ